ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาทกถาธรรมในวันนี้อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าธรรมะในฐานะสิ่งที่ต้องการความคงเส้นคงวา <c oughs> ขอทำความเข้าใจไว้เสมอไปว่าการบรรยายทุกครั้งอาตมาจะทำไปด้วยความหวังว่าธรรมะจะกลับมาถ้าธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศถ้าธรรมะกลับมาโลกาก็จะเป็นสันติสุข หรือถ้ากล่าวให้ชัดอย่างธรรมดาธรรมดาก็จะกล่าวว่าถ้าธรรมะไม่กลับมาถึงที่สุดแล้วเราก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่เ <c> พ <oughs> ราะเหตุไรก็รเหตุว่าธรรมะหายไปเท่าไร อันธพาลก็จะมากขึ้นในโลกเท่านั้นอันธพาลก็จะรุกรานจนเราไม่มีแผ่นดินจะอยู่คือจะรุกรานถึงในห้องนอนจะไปอยู่กันที่ไหนอย่างไรเมื่อภาวะแห่งอันธพาลขยายตัวออกไปครอบงำนักเศรษฐกิจ มีนักเศรษฐกิจอันธภาลครอบงำนักการเมืองมีนักการเมืองอันธพาลครอบงำนักปกครองมีนักปกครองอันธพาลแล้วมันจะเป็นอย่างไรท่านลองคิดดูว่าเราจะอยู่กันที่ไหนที่จะมีความสงบสุขคอ้สังเกตดูว่าแม้ปัจจุบันนี้สภาพอันพาลก็มีอยู่ทั่วๆไป อันตรพานโดยตรงเห็นได้โดยตาอันตรพานโดยอ้อมต้องคิดดูจึงจะเห็นอย่างนี้ก็มีอยู่มากเช่นว่ามีคนรถควาำนอนเจ็บเลือดสาดอยู่ก็ยังมีคนที่เข้ามาปลดซับจากคนที่เจ็บจะตายอยู่รำมรอนั่นแล้ว อย่างนี้มันไม่เคยมีในสมัยที่ศีลธรรมยังดีคือในสมัยบรรพบุรุษของเราเขาจะมาช่วยเหลือจะเอาน้ำมาให้กินเอายามาให้กินช่วยเหลือเหมือนลูกเหมือนหลานของเขาไม่มีใครมาปลดทรัพย์จากคนที่กำลังจะตายแล้วก็ปลดมากจนถึงกับว่าจะเหลือแต่ขังเกงในอย่างนี้ก็ปรากฏอยู่บ่อย <c oughs> ข้อที่กล่าวไว้ในสบาลีว่านอนไม่ต้องปิดประตูเรือนลูกอ่อนต้นรำอยู่บนหัวออกมานดานี่มันมีได้แต่ในสมัยที่มีธรรมะมากพอเท่านั้นเดี๋ยวนี้การนอนไม่ปิด <c oughs> การ ออกจากบ้านไม่ต้องปิดประตูเรือนหาดูไม่ได้แต่โชคดีที่ยังเหลืออยู่นิดหนึ่งได้ยินผู้ที่พอจะเชื่อได้กล่าวว่าในหมู่คนไทยที่ตกข้างอยู่ในรัฐไซบุรีประเทศมาเลเซเียยังมีศีลธรรมดีถึงขนาดที่ว่าไปไหนไม่ต้องปิดประตูเรือน หรือเพียงแต่ว่างับประตูไว้ฝากคนข้างบ้านไว้ได้อย่างนี้ <c oughs> นี่แสดงว่าลักษณะแห่งความมีศีลธรรมเต็มรูปแบบครั้งโบราณนั้นยังเหลืออยู่ที่นั่นแต่ว่าในประเทศไทยเมืองแม่เรานี่มันหาดูที่ไหนได้อาตมาก็ไม่ทราบจึงถือว่ามันไม่มีเราจะเปรียบ <c oughs> ดูความมากน้อยแห่งศีลธรรมตามยุคตามสมัยตามที่ท่านกล่าวไว้ต่บรมโบราณว่าโลกเป็นยุคยุค <c oughs> มีศีลธรรมมากน้อยไปตามยุคยุคที่แรกเรียกว่ากริดายุคนี่คนมีศีลธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีนิยมวัตถุเนื้อหนังซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลสดังนั้นศีลธรรมมันจึงดีร้อยเปอร์เซ็นต์ยุคถัดมาเรียกว่าไตราดายุคนี่ความนิยมธรรมะลดเหลือสามส่วน นิยมวัตถุเนื่อหนังสักหนึ่งส่วนขั้นล่วงมาถึงทวารปรายุกค,ความนิยมธรรมะลดเหลือสองส่วนไปนิยมวัตถุสักสองส่วนคือเท่าเท่ากันขั้นมาถึงกลียุคความนิยมธรรมะเหลืออยู่ส่วนเดียวไปนิยมวัตถุสักสามส่วนถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ว่า ยุคแรกเรามีธรรมะร้อยเปอร์เซนไม่มีการนิยมวัตถุยุคถัดมานิยมธรรมะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซนไปนิยมวัตถุเสียยี่สิบห้าเปอร์เซ็นยุคถัดมานิยมวัตถุห้านิยมธรรมะห้าสิบเปอร์เซนตนิยมวัตถุห้าสิบเปอร์เซ็นเท่ากัน ยุคกะลลียุคนี่นิยมธรรมะเพียงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นนิยมวัตถุเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นนั่นมันเป็นอย่างไรก็ข,ขอให้ลองคิดดูเถิดที่ข้อที่จะต้องระวังก็คือต่อไปนี้ความนิยมธรรมะจะตกศูนย์แล้วความนิยมวัตถุก็จะขึ้นถึงร้อยเปอร์เซ็นต ซึ่งอาจจะมีได้โดยไม่ต้องสงสัยถ้าหากว่าสภาพศีลธรรมยังตกต่ำอยู่เช่นนี้เรื่อยๆไป <c oughs> ทีน <c oughs> ที้เราก็จะมาดูกันถึงธรรมะซึ่งจะมาเป็นที่พึ่ง <c oughs> แก่เราได้ให้ธรรมะนั่นเป็นสิ่งที่คงเส้นคงวา เพราะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติเป็นหน้าที่เชียร์าาตามกฎของธรรมชาติดังที่กล่าวไว้ในพระบาลีว่าตถตาตาความเป็นเช่นนั้นอวิตาตาตาความไม่ผิดไปจากความเป็นเช่นนั้นนันยตาตาความไม่เป็นอื่นไปจากความเป็นเช่นนั้นธรรมมัทิตตาเป็นการตั้งอยู่ ตามธรรมดาโดยกฎของธรรมชาติธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของธรรมดาพระพุทธองค์ในศาสตร์ว่าตถาก็จะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งนี้ยังคงเป็นอยู่อย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเรียกกันว่าอิทัปปัจจตา กฎปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนานี่เป็นสิ่งที่คงเส้นคงวาอย่างยิ่งธรรมะคงเส้นคงวาอย่างยิ่งอยู่ในตัวเองในตัวธรรมะเองเพราะเป็นตัวธรรมชาติเป็นตัวกฎของธรรมชาติเป็นตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเป็นผลโดยสมควรกันหน้าที่มันคงเส้นคงวาอยู่ในตัวธรรมะเอง และยังต้องมีความคงเส้นคงวาระหว่างคนกับธรรมะคือคนจะต้องกระพติปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติเดี๋ยวนี้คนเป็นเสมือนนอกใจต่อธรรมะไปนิยมวัตถุแทนที่จะนิยมธรรมะเมื่อเราจะพึ่งธรรมะซึ่งมีความคงเส้นคงวาได้อย่างไรกันขอให้คิดดูเถิด ้าตจะมาอยากจะเปรียบเทียบโดยตัวอย่างที่ควรจะเปรียบเทียบว่าเรามีความคงเส้นคงวากันอยู่มากน้อยเท่าไร่ในประเทศไทยเรามีการหยุดชดเชย ให้แก่วันชาติวันศาสนาวันพระมหากษัตริย์ที่เรียกว่าของผู้มีความรักชาติแล้วประกาศเป็นผู้รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ไ <c oughs> ปหยุดงานในวันชาติวันศาสนาวันพระมหากษัตริย์แต่ถ้าเผอิญวันนั้นไปตรงกับวันอาทิตย์แล้วหยุดชดเชยวันจันทร์ไม่ยอมเสียเปรียบ ถ้าวันอาทิตย์ตรงกับวันศาสนาเช่นวันวิสาขาบูชาเป็นต้นเราก็หยุดเราก็หยุดชดเชยในวันอาทิตย์ไอ้วันจันทร์ถัดไปไม่ยอมเสียเปรียบ <c oughs> วันที่เนื่องด้วยพระมหากษัตริย์พระเอิญไปตรงกับวันอาทิตย์เราก็ต้องหยุดชดเชยวันจันทร์อย่างไม่ยอมเสียเปรียบเครียดถึงขนาดนี้จะเรียกว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อย่างคงเส้นคงวาอย่างไรกันวันหนึ่งแห่งสามร้อยหกสิบห้าวันก็เสียสละให้ไม่ได้ถ้าในบางปีมีครบทั้งสามวันหยุดชดเชยวันชาติหยุดชดเชยวันาศาสนาหยุดชดเชยวันพระมหากษัตริย์่ยดูความคงเส้นคงวาในความเป็นคนรักชาติาศาสนาพระมหากษัตริย <c oughs> ์ ที่นี้อยากจะให้ดูต่อไปว่าคนที่มาสมัครเป็นผู้แทนราษฎรโดยหลักการที่ว่าจะเข้ามาควบคุมรัฐบาลชาวบ้านก็เลือกผู้แทนไปคิดว่าจะมาควบคุมรัฐบาลแล้วผู้แทนก็ไปเป็นรัฐมนตรีข้าว คณะรัฐบาลจะเองหมายความว่าตั้งใจจะมาคุมเขาแต่มากลายเป็นผู้ถูกคุมตัวเองอย่างนี้มันคงเส้นคงวาอย่างไรกันชาวบ้านเขาพูดว่ามลิซอนแต่ออกดอกเป็นมลิลาในที่บางแห่งในบางยุคบางสมัยจะมีอย่างไรก็ขอให้ลองคิดดู ว่าเป็นทั้งผู้แทนราษฎรเป็นทั้งสมาชิกรัฐบาลคือเป็นรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งพร้อมกันไปในตัวมันเป็นเรื่องคาบลูกคาบดอกอย่างนี้แล้ว <c oughs> จะเป็นผู้คงเส้นคงวาได้อย่างไรแล้วก็กล่าวกันว่าถ้ารัฐบาลไม่เอาสมาชิก จะพาผู้แทนราษฎรเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ถือว่ามันเป็นการดูหมิ่นสมาชิกผู้แทนราษฎรมากเกินไปดูความคงเส้นคงวานในกรณีกันเถิด <c oughs> หรือว่าคำว่าข้าราชการนี่ไม่มีความคงเส้นคงวาคือไม่รู้ว่าเป็นนายราษฎรหรือเป็นผู้รับใช้ราษฎร ดูทีหนึ่งก็เป็นนายราษฎรหรือประมาณดูทีหนึ่งก็พูดว่าจะเป็นผู้รับใช้ราษฎรดูต่อไปถึงพุทธบริษัทพุทธบริษัทยังหลงไหลในวัตถุบูชาวัตถุแทนธรรมะมากเกินไปดำรงตนในกามสุขันธิกานุโยกคือว่าล้อมไปด้วยสิ่งเหลือเฟือส่งเสริมความรู้สึกในทางกาม เขาก็ะซิบกันว่าเรื่องนี้มันสูงขึ้นไปถึงพวกนักบวชบรรพชิตแล้วบา <c oughs> งทีจะถึงระดับพระเถระพระมหาเถระโดยซ้ำไปเขาพูดกันว่าอย่างนั้น <c oughs> ดูอีกทีก็จะเห็นได้ว่าภิกษุทำหน้าที่นอกเรื่องนอกราวของภิกษุมากขึ้นทุกทีวัดนั่นแหละจัดมหรสศพมีอบายามุขครบทุกอย่าง นี่มันคงเส้นคงวากันที่ตรงไหนดูเรื่องประจเล็ก,กันบ้างหมอที่ยังดื่มเหล้าก็ชวนให้คนเลิกดื่มเหล้าครูที่ยังสูบบุหรี่ก็ชวนนักเรียนให้เลิกบุหรี่รัฐบาลก็ยังส่งเสริมอบายามุกอยู่หลายอย่างว่าเป็นความจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่ภาษีมาบำรุงประเทศชาติ ภิกษุก็สนองความประสงค์ของรัฐบาลได้ยากในการที่จะช่วยขจัดอบายมุขเพราะมันเดินสวนทางกันดูที่บิดามารดาส่วนมากก็อยากให้ลูกรวยรวยมากๆไม่อยากให้เป็นคนดีแต่ว่ายากจนหรือจนจนให้ลูกรวยก็แล้วกันจะดีจะชื่อไม่ต้องถือเป็นประมาณ <c oughs> นี่มัน บิดามันดาที่เป็นพุทธบริษัทก็ยังเป็นสอย่างนี้มันมีความคงเส้นคงวาที่ตรงไหนน่า <c oughs> แต่เรื่องเล็กๆขึ้นไปอีกเช่นต้นไม้ที่จะปลูกเป็นร่มเงาแก่ถนนบางทีก็ว่าดีแล้วก็ปลูกบางทีก็ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปบางทีก็ว่าดีก็ปลูกใหม่ไม่มีความคงเส้นคงวาแม้แต่ต้นไม้ที่ปลูกบังเงาให้แก่ถนน ไม่คงเส้นคงวาแล้วมันจะเป็นอย่างไรมันจะเดือดร้อนเหลือประมาณยกตัวอย่างว่าฝนไม่ตกต้องตามระดูการธรรมชาติไม่คงเส้นคงวานี่อะไรมันจะเกิดขึ้นความลำบากยากเข็ญมันเกิดขึ้นจนรัฐบาลจะต้องใช้เงินพันจำนวนมากไปช่วยคนเหล่านี้ เพราะความไม่คงเส้นคงวาของฟ้าของฝนขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาดูความไม่คงเส้นคงวาว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างปัญหานำมาซึ่งความทุกข์เราจะหวังพึ่งพระธรรมแต่พระธรรมเป็นสิ่งที่คงเส้นคงวาแล้วเราจะทำให้ธรรมะกลับมาคุ้มครองเราได้อย่างไร เราก็จะต้องเป็นผู้มีความคงเส้นคงวานิยมธรรมะไม่บูชาวัตถุอย่างคงเส้นคงวาเรื่องเศรษฐกิจก็ประกอบไปด้วยธรรมะเรื่องการเมืองก็ประกอบไปด้วยธรรมะการปกครองก็มีธรรมะแม้แต่เรื่องสงครามก็จะจัดให้มันมีธรรมะข้อที่ว่าประชาชนเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยเพื่อประชาชนโดยประชาชนของประชาชนนั่นถ้าไม่มีธรรมะแล้วประชาธิปไตยนั่นหละจะทําลายโลกต้อม่มีธรรมะประชาธิปไตยนั่นจึงจะมีประโยชน์แก่มนุษย์ประชาธิปไตยที่ไม่มีธรรมะไม่มีประโยชน์อะไรเพื่อธรรมะกลับมาเราจะต้องเลิกการศึกษาชนิดที่ไม่คงเส้นคงวา ไปเสียหมดการศึกษาที่ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรกันแน่การศึกษาจะรับใช้การเมืองการศึกษาจะรับใช้เศรษฐกิจอะไรอะไรที่ไม่ประกอบได้ทำหรือมีวิกฤตการณ์ที่การศึกษาอันไม่สมบูรณ์สร้างขึ้นมานี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายก <c oughs> ารศึกษา ต้องมุ่งไปที่ความมีธรรมะอยู่ในพลเมืองธาตมาขอย้ำว่าความมีธรรมะอยู่ในพลเมืองนี่เป็นหัวใจเป็นความมุ่งหมายการศึกษาเอาเพียงแต่เป็นสุภาพบุรุษเป็นสัตบุรุษมีอยู่ในพลเมืองก็แก้ปัญหาได้หมดดูต่อไปเราจะต้องเลิกวัฒนธรรมเนื้อหนังที่กำลังนิยมส่งเสริมกันนักแลกเปลี่ยนกันทั่วโลก มันไม่มีอะไรมันมีแต่การเต้นรำเหมือนลิงเมาเหล้ามันไม่มีประโยชน์อะไรแก่นมนุษย์เลยวัฒนธรรมที่แลกเปลี่ยนกันในลักษณะอย่างนี้เป็นวัฒนธรรมเนื่อนนะั้นยากจะให้กลายเป็นว่ากินข้าวแล้วแทนที่จะไปสถานเรืองรมอาบอบนวดขอให้ไปนอนกลิ้งเกลือกอยู่ในโบส ร้องเพลงธรรมะสวดมนต์ไหว้พระกันดูบ้างจะเป็นอย่างไรอย่ารับวัฒนธรรมที่ทําลายธรรมะเข้ามาสู่บ้านเรือนเข้ามาสู่เมือง <c oughs> หรือประเทศชาติของเราเราจะต้องมีหลักธรรมที่ยึดถืออย่างคงเส้นคงวาหรืออย่างเฉียบขาด ตรงตามกฎของธรรมชาติเรามีกฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้าหรือจะเรียกว่าพระธรรมเจ้าก็ได้กฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้าโดยแท้จริงพุทธบริษัทก็มีพระเจ้าคือมีกฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้า สัจธรรมทั้งหลายที่พระพุทธองค์ตรัสรู้นั่นคือกฎของธรรมชาติเรารับนับถือกฎของธรรมชาติอย่างกตว่าเป็นพระเป็นเจ้าต้องรับถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติที่เป็นไปเพื่อความเจริญเราจะปฏิเสธว่าเราไม่รู้กฎของธรรมชาติ แล้วเราก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันเหมือนกับกฎหมายใครจะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายแล้วก็ทําผิดกฎหมายไม่ต้องรับโทษอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้กฎของธรรมชาติมันเฉียบขาดยิ่งไปกว่านั้นอีกเราต้องรู้คุณของพระธรรมที่ทําให้เรารอดชีวิตอยู่ได้ในบัดนี้มีการประพฤติธ,ธรรมบรรเทากิเลส คมขี่กิเลสไว้ไม่ลุกขึ้นมาเทาผลาญเราจะต้องมีลมหายใจอยู่อย่างประกอบด้วยธรรมมีความพอใจตนเองว่าประกอบอยู่ด้วยธรรมเย็นอยู่ด้วยอำนาจของธรรมในเวลา24ชั่วโมงว่างกิเลสถึง23ชั่วโมงมีกิเลสหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้มันอยู่ได้ ไม่เป็นโรคประสาทถ้ามากกว่านี้มันก็เป็นโรคประสาทข้อนี้แหละที่เราควรจะละอายสัตว์เดรัจฉานทัพ์เดรัจฉานไม่เป็นโรคประสาท <c oughs> เพราะมันไม่มีวิตกังวลมากเหมือนคนสัพ์เดรัจฉานไม่มีพรุ่งนี้คือไม่ต้องวิตกังวลว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรลูกเมียจะกินอะไร ถัดเดรัจฉานไม่มีมรืนนี่ไม่มีอาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าหรือแม้แต่ชาติหน้าเรามันมีวิตกกังวลเต็มไปหมดเราจึงเป็นโรคประสาทจนเต็มอัดอยู่ในโรงพยาบาลไม่มีที่จะรับคนเป็นโรคประสาทอยู่แล้วสัดเดรัจฉานไม่มีคอร์รัปชั่นมันทำไม่เป็น สัตว์เดรัจฉานไม่มีสงครามมันทําไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีการหลอกลวงกันด้วยการเมืองเหมือนโลกมนุษย์สัตว์เดรัจฉานไม่มุ่งเอาเปรียบผู้อื่นเพราะมันทําไม่เป็นมันไม่มีบาปมันจึงอยู่อย่างสงบสุขตามแบบของสัตว์เดรัจฉานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไม่เป็นโรคกระสาทนั่นเองสุนักเป็นโรคกลัวน้ํานั่นไม่ใช่โรคกระสาท มัน <N> เป็นโรคอื่นอย่าเอามาปนกันโรคประสาทที่นอนไม่หลับที่ทรมานอย่างละเอียดประณีตนั่นน่ะมันเป็นกันแต่คนทำไมไม่ละอายสัตว์เดรัจฉานจะได้มีหิริ <c oughs> มีโอตตะปะละอายบาป <c oughs> ละอายต่อความชั่ว แล้วก็จะมีนักเศรษฐกิจบริสุทธิ์นักการเมืองบริสุทธิ์นักปกครองบริสุทธิ์นักสังคมบริสุทธิ์อะไรๆก็มันก็จะบริสุทธิ์เดิมหน้าของธรรมะเพราะว่าเราละอายต่อการที่ไม่มีธรรมะขอให้ทันทั้งหลายพิจารณาดูเถิดเราจะหวังซึ่งธรรมะที่เป็นสิ่งคงเส้นคงวาเราก็ต้องมีความเป็นคนคงเส้นคงวา ความเป็นมนุษย์ของเราก็ต้องคงเส้นคงวาความเป็นพุทธบริษัทของเราก็ต้องคงเส้นคงวาความเป็นไทยเป็นคนไทยของเราก็ต้องเป็นอย่างคงเส้นคงวาความคงเส้นคงวาเท่านั้นที่จะช่วยเราได้บรรพบุรุษของเราเคยมีความคงเส้นคงวาต่อธรรมะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็เคยรอดตัวอยู่ในอำนาจของธรรมะนอนไม่ต้องปิดประตูตเรือนวัวควายปล่อยว่าที่ไหนก็ได้ไม่ต้องใส่คอกที่มีกุญแจเหมือนสมัยนี้นอนใต้ทุนเรือนก็ไม่มีคนมายิงนอนอยู่ในห้องก็มีคนบุกเข้าไปถึงห้องนอนอย่างนี้นั่นแหละคือ ผลของการที่มีธรรมะอย่างคงเส้นคงวาขอให้ท่านทั้งหลายได้ลึกนึกถึงธรรมะว่าเป็นสิ่งที่มีความคงเส้นคงวาจะทำอย่างหลุบหล่ออปลูกมะลิซ้อนออกดอกมาเป็นมะลิลาอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะ ที่จะได้รับประโยชน์จากธรรมะจะต้องทนทร,รมานต่อไปด้วยความไม่คงเส้นคงวาของตนไทยต้องคู่กับธรรมธรรมต้องคู่กับไทยความเป็นไทยเป็นได้ด้วยความมีธรรมหมดธรรมหรือธรรมะแล้วความเป็นไทยก็จะไม่เหลืออยู่ เพราะเป็นาธาตุของกิเลสเสียเต็มที่แล้วก็จะต้องทำอะไรผิดพลาดไปตามอนาจของกิเลสและความเป็นไทยก็จะสูญเสียไปความเป็นไทยในทายในสูญเสียแล้วความเป็นไทยในภายนอกก็จะสูญเสียตาม <c oughs> เราจงเป็นไทยให้คงเส้นคงวาเป็นพุทธบริษัทไทยให้คงเส้นคงวา เช่นไม่ต้องหยุดชดเชยวันชาติวันศาสนา,ศาวันสมหากษัตร์ที่เผอิญไปตรงกับวันอาทิตย์นั่นอีกต่อไปก็จะมีความคงเส้นคงวาตรงกันทั้งป่าและจัยยิ่งขึ้นนี่แหละคือการมีธรรมะอย่างคงเส้นคงวาไทยต้องคู่กับธรรมธรรมต้องคู่กับไทย จึงจะยังคงความเป็นไทยไว้ได้ขอให้พุทธบริษัทชายชาวไทยเราเขาธรรมะกลับมาดึงธรรมะกลับมาด้วยความเป็นคนคงเส้นคงว่าและ,จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการสเสวยความสุขตามแบบของพุทธบริษัท <c oughs> ยิ่งยิ่งขึ้นไปจงทุกๆุกคนเทิน